กัน
โอเค
แต่แม่ยุบทไม่ก็ลองลงมาหน่อย
<laughs> อดินถามแม่อีกแล้วนะ <laughs> พ่อไม่เกี่ยวนะคือแม่ชอบบ่นก็เลยรักแม่น้อยกว่าพ่อว่างั้น
บางทีบางทีบางที
<laughs> โอเค นี่ครับเจอกันอีกแล้วครับอยู่กับช่อง MCB Family นะครับสำหรับวันนี้ M กับน้อง
จีบี
จะมา Q&A ตอบคำถามกันนะครับสำหรับน้อง ซีบี นะครับวันนี้เราอยากจะรู้อะไรกับน้อง ซีบี ผมสรุปคำถามมาให้แล้วนะครับคำถามมีอะไรบ้าง ไปมาเริ่ม Q&A คำถามเกี่ยวกับน้อง
เราติดตามกัน
ซีบี กันเลยนะครับผมนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมอธิบายแนะนำสมาชิกไปในบ้านแล้วนะครับแต่วันนี้มา Q&A ก็คือคำถามนั่นเองเนาะรู้จักไหม Q&A
หลายช่องก็เริ่มทำกันแล้ว
นะครับก็เลยมา Q&A น้อง ซีบี นะครับแล้วในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมา Q&A อาจจะเป็นพ่อ M นั่นเองนะครับเอ้า
พ่อเอ็มหรือแม่ยุ้ย
ใช่นะครับเดี๋ยวเราทำ Q&A น้อง ซีบี ก่อนนะครับเรามาดูเลยนะครับคำถามแรกนะครับว่าน้อง ซีบี ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับและเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนไหนปีอะไร
โอ้โห หนูจำได้แค่อายุ9 ปีส่วนที่เหลือจำไม่ได้แล้ว
วันเกิดตัวเองจำไม่ได้หรือวันเกิดวันไหน
ไม่หนูเกิดวันจันทร์แต่หนูจำไม่ได้แล้วว่าหนูเกิดเดือนอะไร
คุณพ่อบอกแล้วกันนะครับน้อง ซีบี เกิดวันที่2นะครับเดือน5ก็คือเดือนพฤษภาคมปี 2559 นะครับปัจจุบันน้อง ซีบี อายุ
ปี
9 ปีแล้วหรือ9 ขวบนั่นเองนะครับอันนี้คำถามแรกนะครับเราไปดูคำถามต่อไป ซีบี เป็นคนนิสัยอย่างไร
อ๋อไม่รู้อธิบายไม่ออก
<laughs> น้องซีบีก็ขี้เล่นสนุกสนานนะครับผมนะครับก็อยู่ค่อนข้างจะ introvert ครับอยู่คนเดียวอยู่ในบ้านนะครับไม่ค่อยไปเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองคุณพ่อขยายความให้นิดนึงเนาะกับคำถามนี้นะครับอ่ะต่อไปคำถามต่อไปซีบีชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย
ดูอีกนะ จะไปเจ้าผู้ชายจังไหม
<laughs> โอเคนะครับเป็นผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิงเนาะ โอเคแต่ตอนนี้ยังชอบไม่ได้เนื่องจากกำลังเรียนอยู่นะครับผม
หนูไม่มีใครชอบไปซ้ำหนูชอบเป็น introvert มากกว่า
introvert
ชอบอยู่กับลักกี้
<laughs> ชอบอยู่กับลักกี้ต่อไปคำถามนะครับน้องซีบีเล่นเกมวันละกี่ชั่วโมง
ก็2-3 ชั่วโมง
จริงหรือ
ถ้าเป็นวันหยุดก็น่าจะหลายชั่วโมงอยู่
<laughs> จริงๆถ้าน้องซีบีไปโรงเรียนตอนช่วงเช้าคุณพ่อไม่ให้เล่นนะครับเลิกเรียนแล้วก็5 โมงมาแล้วเนี่ยก็เล่นนะครับหลังจากทำการบ้านนะมีการบ้านก็ต้องทำการบ้านก่อนถูกไหมเสร็จแล้วค่อยเล่นเกมนะครับก็อยู่กับแท็บเล็ตนะครับอยู่กับโทรศัพท์นะครับจนกว่าจะหลับหรือนอนเลยนั่นเองครับสรุปก็คือวันหนึ่งถ้าไปโรงเรียนเนี่ยมี 3-4 ชั่วโมงแน่ๆครับแต่วันไหนถ้าโรงเรียนหยุดล่ะ
อ๋อมากกว่า น่าจะ4-5 ชั่วโมงอะ
โอ้โหถ้าเอาง่ายๆถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียนหรือโรงเรียนหยุดนะครับทั้งวันครับ <laughs> ตื่นมาก็จับเกมเลยครับยันนอนนะครับทั้งวันนะครับฉะนั้นก็ถ้าโรงเรียนหยุดก็คุณพ่อไม่ว่าอะไรนะครับเล่นได้แต่ถ้าไปโรงเรียนก็ต้องทำการบ้านให้เสร็จหลังเลิกเรียนแล้วค่อยมาเล่นมือถือนั่นเองนะครับอ่ะ
อธิบายซะยาวเลย
โอเค เรามาดูคำถามต่อไปสเปคสาวที่ชอบเป็นแบบไหน
ไม่มี เพราะหนูจะ อยู่คนเดียวว่าหนูเป็น introvert
<laughs> โอเคสรุปก็คือยังไม่มีนะครับชอบอยู่คนเดียวน้องซีบีเป็นอะไรนะ
introvert
introvert นะครับ
แม่ชอบบอกว่าเป็น introvert
<laughs> ก็คืออยู่คนเดียวนะครับไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่กับคนเดียวได้ทั้งวันแค่มีมือถือกับโทรศัพท์นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูคำถามต่อไปนะครับรู้สึกยังไงที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อเอ็ม และแม่ยุ้ย
ไอ้พ่อเอ็มอะรู้สึกดีแต่แม่ยุ้ยอะลองมาหน่อยพ่อแม่ยุ้ยขี้บ่น
<laughs> กลายเป็นนินทาแม่ยุ้ยซะงั้นนะครับก็คือกลายเป็นพ่อดีและแม่ยุ้ยขี้บ่น
ขี้บ่นแต่ก็ยังใจดีอยู่
อันนี้ถ้าแม่ได้ยินคลิปนี้แม่บ่นพ่อไม่รู้นะ <laughs> อันนี้นินทาแม่นะอันนี้พ่อไม่เกี่ยวนะ <laughs> โอเคไปคำถามต่อไป คิดว่าตัวเองหล่อไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นอะ
แล้วหล่อไปละ
ถ้าเอาตามตรงหนูก็หล่อ
<laughs> ตัวเองหล่อเดี๋ยวหมอนมันที่บังข้อ <laughs> สรุปก็คือตัวเองหล่อ
หล่ออยู่แต่ไม่ขนาดนั้น
สรุปก็คือ
ถ้าทาแป้งก็ดีขึ้นมาหน่อยแม่ชอบบอกว่าไปแสดงนิ้ว
<laughs> สรุปก็คือหล่อเนาะโอเคนะครับหล่อก็หล่อนะครับต่อไปนะครับชอบกินขนมอะไรมากที่สุด
อู้ เล
ขนมเลนะครับอันนี้คือชอบสุดแล้วไงขนมเลเนี่ย
ใช่รสไข่เค็มของโปรดไง
ขนมเลรสไข่เค็มนะครับน้องซีบีชอบสุดนะครับนะครับสำหรับคำถามนี้เนาะ ต่อไปนะครับ ซีบีอยากทำอาชีพอะไรเมื่อโตขึ้น
โอ้โหนักธุรกิจ ทุกเกือบหลายนักธุรกิจหลายหลายอย่าง
เป็นนักธุรกิจ อย่างเช่นธุรกิจอะไรบ้าง
เจ้าของทีมนักฟุตบอล
เป็นเจ้าของทีมนักฟุตบอลเลย
อ่ะ
<laughs> เอาตังค์ไหนเนี่ยเจ้าของทีมนักฟุตบอลเนี่ย
ยืมตังค์พ่อเอ็มมา
พ่อก็ไม่มีตังค์
โอเวมแค่เป็นล้านดอลลาร์เอง
โอ้ยพูดอย่างกับเป็นเงินล้านดอลลาร์สรุปก็คืออยากเป็นเจ้าของทีมฟุตบอล
ก็หลายอย่างเลย
อะไรอยากเอานอกเหนือจากเจ้าของทีมฟุตบอลมีอะไรบ้าง
เจ้าของหน่วยทหาร
เจ้าของหน่วยทหารคืออะไร
คือเป็นผู้จัดการหน่วยทหารอ่ะ
เป็นผู้บังคับบัญชาการทหาร อันน้องบีก็ต้องเรียนเก่งๆเพราะต้องไปสอบทหารก็ถึงจะได้เป็นหัวหน้าเลื่อนชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วมันเหนื่อยไหมเวลาซ้อมถ้าเหนื่อยหนูก็ไม่อยากเป็นละ
<laughs> เป็นทหารต้องฝึกมันก็ต้องเหนื่อยสิลูก
โอเคนั่นหนูก็ไม่เป็นทหาร
<laughs> เป็นไปอย่างนั้น <laughs> อ้าวต่อไปเราไปดูถ้ามีเงิน1 ล้านบาท กับพ่อและแม่จะเลือกเงิน1 ล้านหรือจะเลือกพ่อกับแม่
พ่อกับแม่
อ๋อ ไม่เอาเงิน1 ล้านเหรอเงิน1 ล้านเยอะนะ
ไม่เอาค่อยเก็บเงินเอาได้ตอนนี้หนูเก็บไปตั้ง1,000
โอ้เก็บได้ตั้ง1,000
1,000
เก็บเองหยอดกระปุกทุกวัน
เก็บเอง
อ๋อก็เลยถ้ามีเงิน1 ล้านเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ยกับพ่อกับแม่เลือกพ่อกับแม่ว่างั้น
ใช่
โอ้เป็นลูกที่กตัญญูอ่ะโอเคโอเค
แม่ให้เงินมา40 บาทไปซื้อขนมแค่20แล้วเอามาออมวันละ20
อ๋อก็คือน้องบีจะได้ไปโรงเรียนวันละ40 บาทนะครับก็จะเหลือ20 บาทมาหยอดกระปุกนะครับโอเคอันนี้
เพราะขนม20 บาท
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีรู้จักเก็บออมนะครับ
เอ ฟอะไรพ่อ
<laughs> รู้จักเก็บออมนะครับโอเค เราไปดูอยากเลี้ยงสัตว์อะไรมากที่สุด
อ๋อ สิงโต
ฮะ
สิงโตราคาประมาณ500,000 600,000
สิงโตมันเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับผิดกฎหมายเลี้ยงไม่ได้
เลี้ ยงได้ถ้ามีใบคุ้มครอง
แล้วเราจะมีตังค์ซื้อไหมอ่ะสิงโต
โอ้โหแค่ โอ้จริงตั้ง500,000 600,000
<laughs> เออจริงนะครับมันแพงสิงโตเลี้ยงไม่ได้เนาะสรุปก็คืออยากเลี้ยงสิงโตแต่มันเลี้ยงไม่ได้เพราะไม่มีตังค์แล้วก็เป็นสัตว์คุ้มครองนั่นเองเนาะ
ตั้ง ได้ ตั้ง500,000 600,000
เออนั่นเดี๋ยวเอาตังค์ที่ไหนเอาไปกินดีกว่า อ่ะ ต่อไปเราไปดูคำถามนะครับว่าสนิทกับใครมากกว่ากันระหว่างพ่อกับแม่
เท่ากัน
เท่ากัน ไม่ได้สนิทกับพ่อมากกว่าหรือแม่มากกว่า
ใช่
สนิทเท่ากันเลย
แต่พี่จะลองลงมาเพราะตีกันทุกวัน
อ๋อ ลักกี้ก็คือหมานะครับ <laughs> แล้วถามพ่อกับแม่ดิไม่เกี่ยวกับหมาอ่ะโอเคต่อไปเราไปดู พ่อกับแม่รักใครมากกว่ากัน
เออฮะ
เนี่ยพ่อกับแม่ซีบีรักใครมากกว่ากัน
เท่ากัน
รักเท่ากันโอ้เมื่อกี้สนิทก็เท่ากันอันนี้รักก็รักเท่ากัน
เอฮะ
จริงหรือเปล่า
เอฮะ ก็เท่ากัน
โอเค
แต่ทำไมบทไม่ก็ลองลงมาหน่อย
<laughs> อดินถามแม่อีกแล้วนะ <laughs> พ่อไม่เกี่ยวนะคือถ้าแม่ชอบบ่นก็เลยรักแม่น้อยกว่าพ่อว่างั้น
บางทีบางทีบางที
<laughs> โอเคเราไปดูคำถามต่อไปชอบกินเมนูอะไรมากที่สุด
มาม่า
มาม่าใช่อันนี้เรื่องจริงครับน้องบีเนี่ย
กินทุกเที่ยง
ตอนเที่ยงเนี่ยก็จะขอพ่อกินมาม่านะครับก็พยายามให้กินสลับกับ อาหารอย่างอื่นนะครับกินมาม่าอย่างเดียวมันจะขาดสารอาหาร
เพราะมีแค่แป้ง
นะครับแต่น้องบีก็ชอบกินมาม่าเนาะก็อย่ากินเยอะเกินไปแล้วมันจะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เนาะ อ่ะต่อไปชอบเล่นกีฬาอะไรมากที่สุด
ฟุตบอลหรือฟุตบอลอะ
ฟุตบอลน้องบีชอบเล่น ฟุตบอลนะครับแต่เล่นฟุตบอลไม่เป็น
เล่นเก่งถ้าเป็นประตูกับกองหลังอะหนูเอาสุดเลย
ก็คือชอบเล่นฟุตบอลที่เป็นประตูนั่นเองนะครับก็
ประตูกับกองหลัง
แต่ว่าก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ไม่เป็นไรค่อยๆพัฒนาค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวก็เก่งเองนั่นเองนะครับเราไปดูคำถามต่อไป
เล่นได้
กลัวผีระดับไหนจากอันดับเต็มคือ10เนี่ยเรากลัวระดับไหน
9
ระดับ9
แต่ยังไม่เต็ม10นะ
สรุป ก็คือกลัวผีมากๆนั่นเองครับเอาน้องวีกลัวผีครับขนาดอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยเวลาจะขึ้นนอนเข้าห้องน้ำไปหยิบของก็ต้องชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่ากลัวผีพ่อกับแม่ไม่เห็นกลัวเลยทำไมหนูกลัวผี
เห็นใน YouTube
เห็นใน YouTube ดู YouTube เยอะดีผีมันไม่มีจริงเราไม่ต้องซีเรียสหรอก มันไม่มีอยู่จริงเราไม่เคยเห็นถ้าเคยเห็นก็ว่าไปอย่างมันอยู่คนละโลกกับเราฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะพ่อยังไม่กลัวผีเลยนะครับอ่ะเราไปดูนะครับคำถามต่อไปนะครับกลัวสัตว์อะไรมากที่สุด
สัตว์อะไรก็ได้สัตว์ เป็นจำพวกแมลง
เป็นพวกแมลงเช่นแมลงทรงแมลงสาบตรงนี้กลัวใช่ไหม
กลัวแต่เป็นงูก็กลัวแต่เป็นงูที่มีพิษอะจะกลัวแต่ถ้างูไม่มีพิษอะอันนั้นไม่กลัว
อ๋อสรุปก็คือเป็นแมลงเป็นงูกลัวไม่ใช่ว่าแต่หนูหรอกพ่อก็กลัวถ้าเป็นงูยิ่งถ้าเป็นแมลงสาบนี่พ่อก็กลัวกลัว <laughs> กลัวแมลงสาบครับผม <laughs> โอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นคำถามสุดท้ายนะดีใจไหมที่ได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวหรือเป็นลูกพ่อเอ็มแม่ยุ้ยดีใจไหม
ดีใจเพราะพ่อเอ็มใจดี
แล้วแม่ยุ้ยอ่ะ
ก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าก็ใจดีเหมือนกัน และก็ทำอาหารเก่ง
แม่ยุ้ยชอบทำกับข้าวเก่งครับ อร่อยก็พอกินได้ครับ
กินได้เพราะมันเค็มอร่อยดี
มันน้องบีชอบเค็มเค็มมากนะครับนี่จึงเป็นคำถามทั้งหมดนะครับ Q&A เกี่ยวกับน้อง ซีบี นะครับที่เอามาถามกันนะครับนะครับหลายๆคนอยากทราบนะครับวันนี้มาสรุป Q&A ให้แล้วและในคลิปต่อไปอาจจะมาทำ Q&A สำหรับพ่อเอ็มนะครับหรือแม่ยุ้ยตามมานะครับ
หรือลักกี้
นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับถ้าใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับผมยังไงนะครับอย่าลืม
กดติดตามนะครับ subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะผม
แล้วต่อไปนะครับช่อง MCB Family จะมาถ่ายทอดหรือเรื่องราวอะไรเพื่อนๆรับชมแบบไม่เครียดนะครับสามารถกดคอมเมนต์ติดตามให้กำลังใจกันได้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้ M และ CB ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆเร็วบ๊ายบาย
ยาวตั้ง 12 นาที
สวัสดีครับ